ทุกคนนี้เรากำลังไปข้างนอกนะคะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเป็น
อืม
พูดจนจบบทอะทุกคนแต่ว่าก็คือพ่อลืมกดอัด
เออ อย่าออกจากบ้านนะครับ
ใช่
เพราะว่า
ไม่ทราบว่าคุณที่คุณมีข่าวคุณกรนี่คุณรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวที่ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมมีไมค์สัมภาษณ์เลยนะ
พอมีไมค์แล้วเราอยากจะ
เออเหมือน
เออ
รับบทเป็นแบบว่าผู้สัมภาษณ์เองนะคะทุกคน
เหมือนสัมภาษณ์ดาราเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะหลายๆอย่างเลยออกไปข้างนอกด้วยไปเดินตากแอร์ไปเดินหานู่นหานี่ทำแล้วก็ประเด็นคือจะไปลองเนี่ยคือตอนนี้พอเราได้ Google AdSense มา
นานาแม่ทาสีปากนี่สวยป่ะ
ไม่
สีนี้สีนี้
คือเราได้
อ๋อ
ได้
พอพอได้ Google AdSense มานะครับก็คืออยากจะลองว่าทำเป็นเรื่องเป็นราว
นาถ้าเมื่อกี้แม่แม่กะจะหยิบหมวกสี
เดี๋ยว
อ๋อ
ขาว
อ้น
อ๋อสีดำสีดำก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อ๋อโอเคอ่ะต่อ
ทำไมแม่อะไรวะ อ๋ออ๋อเหรอ
เออ
ต่อต่อต่อ
อ่ะ
ไม่มีมารยาทอ่ะเขากำลังเขากำลังสัมภาษณ์ได้อยู่ จังหวะได้ซื้อไมค์มาใหม่ด้วยมาใหม่ด้วย
มาใหม่
ทำไม
เป็นคน
เฮ้ยเด็กเด็ก
พูดเนอะ <laughs>
สุพรรณ
เด็กที่ไหนวะ
ได้สุพรรณ
เด็กที่ไหนวะ
เออก็จะไปลองดูไปลอง test ดูนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกที่ลอง
อืม
นี่ออกข้างนอกนะครับไป
ใช่ก็ ออกมาแบบสามคนเลยปกตินานๆที่จะออกมาแบบครบสามคนนะคะทุกคนเพราะว่าหลักๆก็ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่แล้วเนาะปกติก็ไปตามแบบซื้อของ
เออ ไกลสุดไกลสุดคือปากซอย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าพูดคำว่าไม่ได้ไปไหนไกลไม่เคยไปไหนไกลดีกว่า
เออ
ใช่อยู่ในซอยในอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไกลสุดคือปากซอยนะ
ทุกคน
เออเวลาไปเที่ยวบอกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยากไปเที่ยวกันที่ไหนไกลๆกันดีกว่าไปไปไกลสุดครับสัตหีบครับแวบ
พ่อหวาน สัตหีบ
ใช่
แวบแวบ
อันนี้เรามีอันนี้
นั่นคือไกลสุดแล้วนะ
ล่าสุดเรามีโครงการจะไปไกลนิดนึงก็คือระยองระยอง
เออ อืม
วางแผนกับจะไปแถวๆนี้อยู่แล้วก็ที่เราเคยคิดไว้ก็คืออยากไปบริจาคเสื้อผ้าแถวๆ
เออไปแถวๆนี้แหละ อ๋อสัตหีบ
อะไรนะสัตหีบเนี่ยแหละทุกคนอยากไปบริจาคเสื้อผ้าแล้วก็ไปให้อาหารหมาเพราะนาอยากไปอยู่แล้วนะคะไปแบบ
เออใช่ใช่ใช่ สัตหีบมันมีศูนย์ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นแบบว่าให้อาหารหมาที่ตามเขาเรียกว่าอะไรนะสถานสงเอ้ยสถานที่แบบที่รับเลี้ยงหมาแบบพวก
ใช่
ไม่เออ
ไม่มีเจ้าของอ่ะ
จริงๆบ้านบ้านเราเลี้ยงหมาหลายตัวแล้วลีนาเป็นคนรักหมามากรักหมามากจนเอาผ้าปูที่นอนผ้าห่มทุกสิ่งอย่างไปปูให้มันนอนแล้วเวลาเอาไปซักทีก็สะบัดไม่ออก
ใช่ ใช่ ใช่
ลีนารักหมา
ทุกคนคือมันซักแล้วมันก็สะอาดนะคะทุกคนแต่แค่ว่าแบบว่าเออหมามันหนาวเราก็ให้ยืมนิดนึงนะ <laughs> ใช่
เออ โอ้โห ยืมทุกสิ่งอย่างในห้องจริงๆ
ก็แทบจะเป็นห้องนึงห้องลีนาเหมือนห้องของหมาทุกคน
เออห้อง
เออกลายเป็นห้องหมาไปแล้ว
มันยึดทุกอย่างใช่
เดิน
นี่นะคะก็เดี๋ยวรอไปถึงห้างก่อนละกันเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีว่า
อ่าใช่
เออไปแล้วจะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ครับสองสาว นี่แต่งตัวกันเต็มยศครับรองเท้าแม่ รองเท้าลูก
โอ้โหจะถ่ายได้ไหมเนี่ยรองเท้าเนี่ยไม่ได้ซักเลย
นี่ไง เท้ากูไง
รองเท้าน่าเกลียด
<laughs>
อ่า เก็บภาพนิดนึงนะมาทุกที่ต้องเก็บภาพเป็นที่ระทึก โอ้โห แหม่เหมือนช่างภาพมืออาชีพ โอ้โห เอาตรงๆกูไม่อยากดูลูกเลยอยากดูดูอยากดูท่าพ่อมากกว่าโอ้โหรองเท้ารองเท้า ไม่รู้กูให้มันเข้าห้างมาได้ยังไงเนี่ยโร ไก่จ๋า
ขายของอีกแล้ว
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ต้องไปลองนี่นะครับมือนี้นะครับเริ่มแล้วครับ เป็น ชุดอะไรชุดหมูหรือเนื้อเนี่ย
หมูหมู
ชุดหมู
นี่เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
อืมไว้รวมหมู
ฉลองฉลองอะไรดี
ลองทำคลิปแล้วกัน
<laughs>
ไม่มีอะไรทำ
เรื่องละ
คือฉลอง
บอกเลยไม่ได้อยากนี่ไม่ได้อยากกินนะบอกเลยนี่ทำทำเพื่อคนดูเลย
ฉลองอะไร เออ เออ
ข้าวเค็มอร่อยมาก
ว้าว นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มกินเลยนะครับมือนี้
ยำปูอัด
<laughs> อ่ะครับ
ตอนแรกนะคะเราอยากกินบอนชอนหนูอยากกินเอง
อ่าบอนชอนจริงๆนะกินอีก
อืมอยากกินมากบอล
แต่ว่า
บอนชอน
ชอน
โถ
แม่เป็นคนไม่ชอบกินไก่
ไม่กินไก่ทอดนะ
ไม่ชอบกินไก่ทอดแล้วถ้าสมมติไปที่ร้านแล้วสั่งไก่ทอดเนี่ยแม่เขาไม่กินแน่นอน
อืมอืม อืมอืม
เราก็แบบว่า เราก็พูดกันสองคนเอ้ยแม่ไม่กินไก่แน่นอนเราก็เลยเอาไม่เป็นไรเดินย้อนกลับมา ก็รู้แหละว่าเขาอยากกินซูกิชิแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรก็มาก็ได้
เออ
โต๊ะเต็มตอนแรกเราก็ว่าแบบไม่อะยืน
ถ้าเอาจริงๆนะตอนที่นาบอกกินบอนชอนอ่ะเอ๊ะอยากกินแล้ว
ปวดขาไม่อยากเดิน
ไม่นาใช่ป่ะพอนาอยากกินบอนชอนพ่ออยากกินนะเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วแต่รู้เลย
บอลชอนกินไม่เป็น
ถ้ากินบอนชอนปุ๊บแม่ต้องแบบ
หนูยังไม่เคยกินบอนชอนเลย
อ๋อเหรอ
อืม
คือแม่ต้องโวยวายแน่นอนบอนชอน
โอ้ไม่เคยอ่ะไม่มีอ่ะ ไม่เคยใช้คำพูดใช้สีหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าคือแบบปากนิ่ง
เออปากนิ่งๆหน้านิ่ง
ๆก็ถือว่าเป็นมื้อที่แบบ happy แล้วมันอร่อย
โอเคโอเคใช่จริงๆก็อร่อยแหละ
ก็กินมื้อนี้มื้อหน้าก็มาม่า
เออ
ๆอืม
นานๆกินที <coughs> นานๆกินทีหาทำนู่นทำนี่หาหาคลิปลง ไม่เลยครับ
มัวแต่คุย
เออไม่ไม่
ไม่ไม่
โอเคกิน
เอ๊ะอยากกินมั้งเนี่ยเอ๊ะ
ไม่กินครับเพราะว่าวันนี้เป็นตากล้อง
อ๋อกินกินทีหลังใช่ไหมอ่ะกินทีหลังดูวิจารณ์ตัวเองดิ
ตากินที่หลัง <laughs> ตอนนี้คือเหลือเวลาอีกประมาณ
กิน สี่สิบนาที
สี่สิบนาทีนะฮะแต่
แต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าอาหารหมดนะครับ
สั่งน้อยกินน้อย
เรา กินน้อยนะครับเวลาไปกินบุฟเฟ่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
อืม
จริงๆก็อิ่มแล้วแหละแต่ว่าเสียดายนะครับ นี่เหรอนี่โชว์โชว์ไม้นี่บังหน้าลูก <laughs> นี่นะครับเราก็ กลับบ้านที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วมีอะไรก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะเคนะ
เออ โอเคบ๊ายบาย